วันนี้พาทุกท่านมาชม Toyota จี อาร์ แปดสิบหก หรือฝาแฝดกับ Subaru BRZ ซึ่งได้ทำการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ทั้งภายนอกภายใน จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ Toyota จี อาร์ แปดสิบหก ได้ทำการเปิดตัวในประเทศบ้านเกิดหรือประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เป็นการพัฒนารถร่วมกับ Subaru BRZ อย่างเช่นเคย แต่ในครั้งนี้เป็นการปรับปรุงตัวรถครั้งใหญ่นะครับ ไม่เหมือนกับตัวเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน โดยตัวรถนะครับ มีการใช้วัสดุอลูมิเนียมนะครับ ในหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคา แก้มข้าง หรือตรงบริเวณท่อไอเสียนะครับ เพื่อลดน้ำหนักตัวรถให้เบาขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ มาที่ด้านหน้านะครับ ถือว่าเป็นการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับกระจังหน้าใหม่ และสเกิร์ตด้านหน้าใหม่ ดูดุดันขึ้นนะครับ ไฟหน้ามีขนาดเพรียวเล็กลง สร้างความสปอร์ตให้ตัวรถ แก้มข้างที่ดูโป่งขึ้น ทำให้รถดูบึกขึ้นนะครับ มาที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างครับ มาพร้อมกับยางขนาด สองหนึ่งห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ หลัดตัวยางขนาด สิบแปด นิ้ว เส้นสายด้านข้างตรงประตูรถยังคล้ายกับตัวเก่านะครับ แต่ถ้าเลยมาตรงส่วนของท้ายรถนะครับ จะเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ มีความใหญ่ขึ้นนะครับ มีเหลี่ยมสัน พอมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับสเกิร์ตกันชนด้านล่างดีไซน์ใหม่ diffuser ใหม่ มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้รถดูเป็น aggressive มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวเสาหลังคาตัว C-pillar ที่ดูโน้มเอนลงกว่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบการดีไซน์กับตัว BRZ นะครับ ถือว่าเหมือนกันแทบทุกจุดนะครับ ต่างกันก็แค่โลโก้แล้วก็ตัวกระจังหน้าที่มีการตกแต่งไม่เหมือนกันเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ถือว่ายกเซตเปลี่ยนใหม่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ จากตัวเก่าที่คนก็ว่ากันว่าทำไมมันดูเชยจังนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวพวงมาลัยนะครับ ดีไซน์ใหม่ ตัวใส่โลโก้ จี อาร์ เข้าไปนะครับ สร้างความสปอร์ตให้กับตัวรถ คอนโซลด้านหน้าหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดขนาด ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวช่องแอร์ที่เป็นช่องแนวยาวบริเวณตรงกลางและช่องวงกลมสองข้างนะครับ ดูสวยและก็ลงตัวมากๆนะครับ ลงมาที่ด้านล่างตรงบริเวณแผงแอร์นะครับ เป็นการดีไซน์อย่างคล้ายเดิมครับ เป็นตัวมาตรวัดดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มกด ซึ่งก็สร้างความสปอร์ตนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวเบาะของตัวรถนะครับ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะครับ สลับกับ Alcantara แล้วก็มีการเดินด้ายสีแดงนะครับ ดูสปอร์ตมากๆนะครับ ส่วนเบาะแถวหลังนะครับ หรือว่า dog seat เนี่ยก็ถือว่าเป็นไว้เก็บของแล้วกันครับ น่าจะนั่งไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ภายในโดยรวมนะครับ ถือว่าน่าใช้มากขึ้นเลยนะครับ มาดูที่ขุมพลังของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับ Toyota จี อาร์ แปดสิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบนอนนะครับ บ็อกเซอร์ ขนาด สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบห้า แรงม้า ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที จับเข้ากับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ พร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ตัวเลขที่โรงงานเคลมนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง หกจุดสาม วินาที ซึ่งเร็วกว่ารุ่นก่อนที่ทำได้ เจ็ดจุดสี่ วินาที ในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับช่วงล่างแบบ MacPherson Strut ด้านหลังมาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Double Wishbone นะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ในรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบ EyeSight จาก Subaru มาให้นะครับ ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นจะมีการออกจำหน่ายในช่วงเดือนกันยาถึงธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด หรือช่วงปลายปีนี้นะครับ ประเทศไทยก็ต้องรอติดตามหลังจากนั้นนะครับ ว่า Toyota และ Subaru จะนำเข้ามาขายเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งถือว่าโดยรวมน่าใช้ขึ้นนะครับ แต่ว่าการดีไซน์ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ นี่ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลสำหรับตัว จี อาร์ แปดสิบหก และ Subaru BRZ นะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ